เดินไปอย่างธรรมดาเข้าหาโลก ประสบโชคลาภใหญ่ไม่ถลำ ถึงเสื่อมยศ ลดลาภไปไม่ระกำ ไม่ตื่นคำสรรเสริญเกินพอดี ทุกย่างก้าวเท้าย่างอย่างองอาจ ทรงอำนาจตาที่ธรรมนำวิถี ไม่วุ่นวายไม่หวั่นไหวในท่าที ท่วงท่านี้ถูกทำนองคันลองธรรม เดินไปอย่างธรรมดาเข้าหาโลก ไม่มีโยกไม่มียุ่งไม่สูงต่ำ รู้เท่าทันทุกท่วงเท้าทางขาวดำ ทางที่ย่ำทุกเท้าเหยียบอย่างเรียบร้อย ทุกย่างก้าวเท้าย่างไม่ขวางโลก ยังเสพโศกแต่ไม่เศร้าไม่เหงาหงอย ยังเสพสุขแต่ไม่ปลื้มลืมตัวลอย ทุกอย่างปล่อยค่อยค่อยปรับโลกกับธรรมนะครับ